สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ อ่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปขายของนะคะ คลิปนั่งเมาส์มอยนะ ภาษาอีสานเรียกเมาส์มอยชอยหยวกนะคะ ตอนนี้เวลา เท่าไหร่พ่อ
เวลา
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มครึ่งครับ
สี่ทุ่มสามสิบห้านาทีนะคะ มามาถึงร้านนานแล้วนะคะ ก็มาไล่จัดของให้กับ เอฟ ซี ที่ก่อนที่คุณแม่จะไปงานนะคะ ยกคลิปไปสองคลิป เป็นคลิปผ้าดอนกอยนะคะ แกะโอบผืนละแปดร้อยแล้วก็คลิปดอนกลอยสีตะกอลายลิซ่านะคะเก้าร้อยบาทนะ หลายๆท่านก็ เอฟ มา แล้ววันนี้ก็มีความเสี่ยงมากเลยนะคะ โทรศัพท์คุณแม่เริ่มมีปัญหาแล้ว โทรศัพท์เครื่องนี้อ่านไลน์ได้ ลงคลิปได้ แต่ไม่มีไลน์ให้ให้ให้รับนะคะ ไม่มีไลน์ให้ตอบให้รับ ก็จะเป็นเครื่องที่คุณแม่ใช้อยู่นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด ใช่ไหมคะ เราก็จะมีไลน์นะ ส่วนมากเราจะขายของผ่านทางไลน์กันเนาะคุณแม่เนาะ ขายของผ่านทางไลน์กัน มีอะไรเราก็จะคุยทางไลน์นะ เราจะไม่คุยทางเฟซ ไม่ได้คุยทางเพจ ไม่ได้คุยทาง TikTok ไม่ได้คุยทางไหนเลย เราจะคุยทางไลน์เท่านั้นนะคะ เอาเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด เนี่ย ไปไปทักไลน์กันนะ แล้วก็สั่งสั่งเสื้อผ้าสั่งของสั่งอะไรนะ เราก็ผ่านทางไลน์หมดเลยนะ คุณแม่สวยก็จะถ่ายรูปของนะคะ ที่ท่าน เอฟ มา แล้วก็เขียนราคาใส่นะ ท่านโอนเงินมาเราก็ส่งไปนะ ก็จะเป็นธรรมเนียมแบบนี้ เอฟ ซี เก่าๆท่านก็จะรู้ระบบของแม่สวยเนาะ เป็นระบบที่ลูกทุ่งนะ ลูกทุ่งลูกทุ่งทำด้วยใจทำแบบวุ่นบ้าวุ่นวายนะ วันนี้ตั้งแต่เช้าเลยโทรศัพท์แม่มีปัญหานะคะ ถ้าไม่เห็นแม่ตอบ หรือไม่เห็นแม่คอมเมนต์อยู่ในโทรศัพท์นะ แสดงว่าโทรศัพท์ของคุณแม่ใช้ไม่ได้นะ เครื่องมันจะร้อนค่ะ ร้อนมากเลยนะ ร้อนอยู่ดีๆ มันจะร้อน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 แล้วมันก็ดับ พอดับแล้วมันก็ดับนะ พอเราจะทำงานมันก็ดับ พอเราจะทำงานมันก็ดับ ก็เลยบอกคุณพ่อว่าคุณพ่อไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้หน่อย คุณแม่ใช้ซัมซุงเนาะ จะใช้ iPhone ก็ใช้ไม่เป็นนะคะ บอกว่าถ้าใช้ iPhone มันต้องเปลี่ยนระบบใหม่ เราต้องมาเรียนรู้ใหม่ คุณแม่ก็เรียนรู้ไม่ค่อยเป็นเนาะ ก็ไปดูซัมซุงนะ เคยเคยจะเปลี่ยนตั้งแต่ปีสองปีที่แล้วมันเป็นแบบนี้แหละค่ะ แล้วเราก็เสียดายใช่ไหมคะ เพราะว่ามันยังใช้ได้อยู่ วันก่อนก็เสียเนาะ ตูดตูดกึ่งกักกึ่งกักกึ่งกักต้องเสียบ ก็ไปเปลี่ยนเอาไปเปลี่ยนตูดใหม่นะคะเกือบปีละเสียสามพันก็มาใช้อีกได้นานเลย แต่ตอนนี้มีปัญหาอีกแล้วเมื่อเช้าแม่ตื่นขึ้นมาเนาะก่อนที่จะไปทำบุญใช่ไหมคะ วัดที่แปดที่แม่จะไปทำบุญวัดเหนือ โทรศัพท์เริ่มมีปัญหาแล้วกดไม่ได้แต่ก็กดได้ แล้วก็กดไม่ได้แล้วก็กดได้แล้วก็กดไม่ได้คุณแม่ก็ลงคลิปที่คุณแม่ไปวัดหนึ่งคลิป แล้วก็ลงคลิปที่คุณแม่ อ่าสวดทำวัดเช้าหนึ่งคลิปนะ แล้วคุณแม่ก็มา ลงคลิปที่ไปแสดงความยินดีกับสตรีดีเด่น ของจังหวัดสกลนครนะคะเพื่อนเชิญมาคุณแม่ก็ไปในนามสตรีดีเด่นเหมือนกันนะ คุณแม่ก็เคยได้รับสตรีดีเด่นก็เออไปนะ ไปไปไปชื่นชมไปแสดงความยินดีกับภรรยาของท่านนายกเนาะค่ะแล้วก็ กลับมาบ้านก็มายกคลิปแต่ยกไม่ได้เอาเครื่องเครื่องที่มันเสียยกเอาเครื่องเนี้ย ที่กำลังนั่งคุยนะยกพอยกแล้วก็ลงพอลงปุ๊บมันก็จะดีดขึ้นเนาะ ก็มี เอฟ ซี หลายท่านสั่งผ้ามาเยอะเลยโทรไปหาแม่เยอะเลยเพราะคุณแม่ไปงานไปไปงานผู้สูงอายุอีกวันนี้ไปงานสามงานนะคะ จนไข้แตกไข้แตนนะคะจนแบบกลับมาเนี่ยแบบน็อกเลยนะ กลับมาเนี่ยแบบไม่ไหวเลยนะคะแต่ว่าก็ต้องไปเพราะว่าเรารับปากแล้วตอนเช้าไปงานใส่บาตรใช่ไหมคะ กลับมาก็เกือบ สามโมงเช้าแล้วก็มาเร่ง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 จัดของส่งนะ ทุกท่านที่โอนเงินคุณแม่จัดส่งหมดแล้วนะคะ สิบห้าเจ้านะคะแล้ววันนี้ก็จัดเพิ่มแล้วนะคะท่านใดที่โอนตังแล้วคุณแม่ก็จัดแต่ตอนนี้โทรศัพท์มันเสียก็ พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ก็จะ มาทำถ้าทำไม่ได้ก็จะขอเป็นวันจันทร์นะ แล้ววันอาทิตย์พรุ่งนี้น่ะ ร้าน เอ ไอ เอส บอกพ่อเขาเรียก
โอ้
เอ ไอ เอส
เทเลวิท
เทเลวิทก็หยุดนะ เพราะว่า ทำไมหลายคนบอกทำไมไม่ไปเข้าห้าง แต่เราไม่เคยซื้อโทรศัพท์ในห้าง เราจะซื้อเทเลวิทอยู่ในในร้านใหญ่ที่อยู่ในเมืองอยู่ในห้างก็มีทำได้เนาะพ่อเนาะแต่เราไม่เคยทำเนาะ
อืมมัน
อยู่ในห้าง
มันไกลไกลที่นี่มันไปง่าย
หนึ่งมันไกลออกไปห้าห้ากิโลอยู่ในห้างโรบินสันนะ ห้ากิโลมันไม่สะดวกสำหรับเรา เราก็เคยซื้ออยู่ในเทเลวิทในเมืองเนาะคุณพ่อก็ไปคุยแล้วล่ะ แต่ไปคุยตอนตอนตอนบ่ายสามเนาะพ่อเนาะ
ไปสี่โมงกว่าที่ทำงาน
บ่ายสามบ่ายสี่นะแต่มัน
มา
มันไม่ทันเพราะแม่จะต้องไปงาน ไปงานร่วม ร่วมอวยพรนะร่วมอวยพรผู้สูงอายุ สองเดือนจัดครั้งหนึ่งคุณแม่ก็ไม่รู้หรอกว่าคุณพ่อเกิดเดือนที่แล้วเดือนกรกฎาใช่ไหมพ่อ
ได้
พอดีเชิญคุณพ่อไปเป็นเพื่อนพ่อก็ไม่อยากไปพ่อบอกโอ้ไม่อยากไป แม่ไปเลยแม่ไปเลย แล้วบอกเออเราไปคนเดียวมันก็ดึกแล้วเนาะเรามายกคลิปใช่ไหมคะคุณแม่ยกคลิปดอนกอยนะคะ สองคลิปก็ดึก เกือบหนึ่งทุ่มแล้วเขากินกันหมดแล้วล่ะกับข้าวกับปลาไปเขากินหมดแล้ว ส่วนมากคุณแม่ งานเขาหกโมงคุณแม่จะได้ไปหนึ่งทุ่มมันคือเร็วสุดนะ ทุกงานจะเป็นแบบนั้นแต่คุณแม่ก็ไม่กังวลแต่ว่า ไปสายดีกว่ากว่าไม่ไปเนาะพ่อเนาะเขาเห็นหน้าเราดีกว่าไม่เห็นเพราะว่า
ใช่
เราก็คือคนคนหนึ่งที่แบบ ได้รับเชิญให้ไปร่วมงานอย่างเงี้ย รับปากว่าไปปุ๊บไปสายดีกว่าไม่ไปเนาะ วันนี้ก็กินกันตั้งแต่หกโมงคุณแม่ก็ไปทุ่มหนึ่งกับคุณพ่อเนาะ ค่ะก็ไปทุ่มหนึ่งกับคุณพ่อพอไปถึงปุ๊บเขาติดเขาติดป้ายไว้ว่าเดือนกรกฎาคมกับเดือนสิงหามาร่วมอวยพรคุณพ่อบอกเกิดวันที่สองกรกฎาคมเออโชคดีคุณพ่อไปก็มีคนอวยพรให้คุณพ่อมาก็ให้คุณพ่อร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีเนาะแข็งแรงนะคะ วันนี้คุณแม่จะกลับไปนอนแล้วนะคะ จะกลับไปนอนแล้วคุณแม่ยกคลิปไปสองคลิปนะคะถ้าท่านเข้าไปดูถูกมากผ้าดอนกลอยนะ ผ้าดอนกลอยมีเชิงก็ยังเหลือผ้าดอนกลอยนะ ไม่มีเชิงสีบูยินแกะอบก็ยังเหลือ และผ้า ลอนกอยลายลิซ่าก็ยังเหลือนะคะโอ้โหถูกมากเลยคุณแม่มาโปรโมชั่นผืนละเก้าร้อยบาทนะ เอฟ ซี ท่านใน F ก็ลงมาในในไลน์เลยนะคะคุณแม่ก็จะ พรุ่งนี้ตื่นขึ้นมา พรุ่งนี้จะทำงานเต็ม steam ละวันอาทิตย์ไม่ไปไหนแล้วบอกละ บอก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 เผื่อบอกลูกๆแล้ว บอกพ่อแล้วว่า พรุ่งนี้วันอาทิตย์ไม่ไปไหนแล้วไม่ไปไหนนะจะอยู่ร้านเคลียร์งานให้จบเลยนะ เคลียร์งานให้จบของแม่หลังก็ตัดมาเยอะแล้วก็จะได้ส่งให้ท่านนะ แล้วคืนนี้วันนี้นะคะ คุณแม่สวยไทยนิยมคามสวยก็กราบขอบพระคุณท่านนะคะ แล้วก็กราบขออภัยถ้าส่งของช้า ไม่ช้าหรอกคุณแม่ส่งหมดแล้วสำหรับท่านที่โอนเงินก็ มีคนโอนมาก็แพ็คแล้ว น่าจะส่งพรุ่งนี้ให้หมดนะพรุ่งนี้ก็ท่านใดที่เอฟสินค้า คุณแม่ก็จะคิดเงินให้นะคะ วงเล็บถ้าคุณแม่ยังไม่คิดเงินอย่าเพิ่งโอนตังนะ ให้คุณแม่คิดเงินให้ท่าน <coughs> ท่านก่อน วันนี้นะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ แม่สวยก็จะกลับไปพักผ่อนแล้วนอนหลับฝันดีนะคะขอให้มีโชคนะคะไทยนิยมคำสวยแม่สวยสกลนครนะคะ ขอให้ เอฟ ซี สายบุญค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรง นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแขว่งแขวนได้เงินล้าน ท่านใดมีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงนะคะอย่างแม่หลังท่านก็บอกถ้าไม่ค่อยแข็งแรงก็ขอให้ท่านจากบุญกุศลที่คุณแม่ทำ เช้านี้หรือทำมาทุกๆครั้งที่คุณแม่ไปทำบุญนะคะขอให้ผลบุญนี้นะคะส่งผลบุญให้กับ เอฟ ซี สายบุญนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเป็นพี่เป็นน้องกันเป็น เอฟ ซี สายบุญสร้างบุญร่วมกันค่ะ สวัสดีค่ะนอนหลับฝันดีนะคะสวัสดีค่ะ